bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ข้างหลังไดโนเสาร์ของเราเต็มเลยครับ เป็นไดโนเสาร์ตระกูลกินเนื้อทั้งนั้นเลย และวันนี้เราจะมารีวิว
ไดโนเสาร์
ว้าว นี่วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์ Carcharodontosaurus นะครับ
ใช่
ว้าว นี่เป็นลายสีเหลืองอย่างกับลายกิ้งก่าอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห Carcharodontosaurus นะครับ โอ้ยต้องออกเสียงแบบออกเสียงยากเหมือนกันนะ บางคนบางคนเขาบอกว่าอ่าน
ไดโนเสาร์แต่ละตัวจะเรียกไม่รู้เรื่องเลย
บางคนเขาอ่านเป็น Carcharodontosaurus เขาบอกว่าผิดนะ จริงๆต้องอ่านเป็น Carcharodontosaurus นะ
ตัวนี้หน้าเหมือนลิงเลยอ่ะ
หน้าเหมือนลิงเลยใช่ไหมครับ
คล้ายๆ
อ่า นี่ไดโนเสาร์โอ้โห
หน้าเหมือนลิงเลย
นี่แล้วเขามีอะไรเนี่ย ลูกกรงเหรอครับ น่าจะครอบครอบหน้าเขานะ เอามาให้เราเล่นด้วย อ่า นี่ อันนี้ยังเป็นโมเดลไดโนเสาร์ของยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะ
ใช่
อ่า เรายังไม่มีรุ่นใหม่มานะครับ อ่า เฮ้ยแต่อันนี้ป๊าป๊าไม่เห็นรูปลำโพงเขานะ เขาไม่มีตัวลำโพงเสียงเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นวิธีการเล่น อันนี้เขาให้กดเหรอครับ
ใช่
อ่า นี่ก็จะมีกดอย่างนี้ น่าจะให้ใส่ครอบแล้วก็น่าจะตัวครอบกระเด็นนะครับ ไหนขอดูหลังกล่องหน่อย
เนี่ย ตรงเนี้ยมันมันงับสองทีเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เป็นสองจังหวะใช่ไหม
ใช่
นี่ด้านหลังครับอ๋อนี่ไงวิธีการเล่น ให้ใส่เนี่ยตัวเหล็กครอบเนี่ยครับ แต่เป็นพลาสติกนะ
เรามีตัวนี้แล้ว
อ๋อ ตัวเขียวนี่สเตโกซอรัสเรารีวิวไปแล้วนี่ ว้าว อ่า แล้วก็มีให้สแกนด้วย มา ว้าว โอเค เดี๋ยวเราเอาเจ้า Carcharodontosaurus แกะออกมาเลยดีกว่า
ไปกันเลย
อ่า นี่เราได้แกะเจ้า Carcharodontosaurus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เขาไม่ค่อยมีอะไรให้เราเลยนะ มีแค่ตัวนี้กับตัวครอบแค่นี้นะครับ ไม่มีใบคู่มือหรือใบสติกเกอร์แผนที่อะไรทั้งนั้นเลย <laughs> คือโดดๆเลยครับ แต่ป๊าป๊าเสียดายนะเพราะถ้าเกิดแมทเทลเขาได้มาดูเรานะ อยากจะแนะนำว่าไดโนเสาร์แบบเนี้ยทุกตัว ขอให้ใส่ลำโพงมีเสียงเถอะครับ <laughs> มันจะมีดูมีคุณค่ามากกว่านะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มีเสียงแล้ว
ใช่
เราไม่ได้ยินเสียงเขาเนอะว่าการคำรามเขาเป็นแบบไหนอ่ะ อ่า แต่ลวดลายอ่ะเขาทำสวยแล้วนะ อันนี้จากป๊าป๊าดูข้อมูลมานะครับ ก็คือไดโนเสาร์ Carcharodontosaurus ตัวเนี้ย ทรงอ่ะ จากรูปร่างอ่ะเขาจะ ความใหญ่อ่ะใกล้เคียงกับ Tyrannosaurus หรือทีเร็กนั่นเอง ไหนเราเอาเจ้าทีเร็กออกมาตัวหนึ่งดูหน่อยครับ อ่าแต่ถ้าเปรียบเทียบโมเดลอ่ะเขาทำให้ตัวเนี้ยดูตัวเล็กนะ
ค่ะเขาย่อส่วน
อ่าแต่ว่าจากขนาดของจริงจากที่ป๊าดูข้อมูลอ่ะเขาบอกว่าไซส์ใกล้เคียงเลยครับ อ่าแต่ว่าแรงกัดอ่ะ เนี่ยกัดปากอ่ะอาจจะสู้อาจจะสู้ทีเล็กไม่ได้เพราะว่า
อ่ะอันนี้จะดีกว่า
ตัว Carcharodontosaurus อ่ะทรงปากเขาเป็นแบบนี้เขาได้ฉายาว่า กิ้งก่าฟันฉลามนะ อ่าคาคาโรดอนไงชื่อคล้ายๆเนี่ยเมกะโลดอนอ่า มันเลยแบบฉายาเป็นแบบฟันฉลามอย่างนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดของเจ้าคาคาโรดอนตัวนี้ก่อน นี่ แต่ว่าลวดลายอะไรอย่างเงี้ยเขาทำดูสวยนะครับแต่ป๊าป๊าไม่แน่ใจว่าสีจริงอ่ะเขาจะเป็นสีแบบนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ และไอ้ที่ป๊าดูข้อข้อมูลผ่านๆมาจากคลิปวิดีโอหรือรูปอ่ะเขาไม่มีตรงนี้นะ เนี่ยไม่มีหนามๆตรงนี้นะ
ใช่ แต่ว่ามีก็เท่ดี
อ่าแต่มีมันก็เท่แหละครับ นี่อันนี้ขยับได้นะครับ เนี่ยมีเป็นข้อ
ขยับขาจะได้
อ่าพอเช่ขยับขาให้ดูหน่อย โอ้โหง้างง้างเตะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม โยคะแล้วลูกเอ้ย
<laughs> ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหมุนได้นะเนี่ย เสียดายอย่างเดียวอ่ะเขาไม่ได้ทำลำโพงให้เรา ไหนพี่เบมกด ทดสอบการเล่นหน่อยครับ
เนี่ยมันที่จะกดช้าๆนะเพราะมันกดต่อเนี่ยมันอันที่หนึ่งก็งานที่สอง
อ๋อเราต้องกดสองครั้งหรือเปล่าหรือทีเดียวเลย
กดกดครั้งเดียว
ไหนเอาแบบช้าๆหน่อยครับ อ๋อพอกดลงไปแล้วมันจะแบบเหมือนงับสองจังหวะนะ
ปึ๊บ
ใช่ไหม
อ่านี่อย่างนี้ครับ
อ่าสองจังหวะดูดิ เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม อ่าตอนงับนี่เขาไม่มีเสียงนะแล้วก็นี่ตัวครอบครับไหนเราลองประกอบให้ดูหน่อย
อืม
เขาครอบทั้งตรงนี้เลยนะดูนะเนี่ย ผิดด้านหรือเปล่า โอ้ย
ผิดป่ะครับอ่าจับตั้งดีๆจับตั้งดีๆก่อน
อย่างนี้ ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเฮียสอน้
โอ นี่ล็อกเลยล็อกหน้าเลยครับ
ไม่ให้เห็นอะไรเลย
อย่างกับสุนัขครอบปากอะไรอย่างนี้เลยครับอันนี้ครอบทั้งหัวเลยนะไดโนเสาร์ไหนแล้วเราลองกดเล่นหน่อยครับว่ามันจะหลุดไหม
อ่ะเฮียกด
ต้องกด
เฮีย
โอ้ อ๋อนี่กระเด็นเลยเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงขออีกทีนึงกดเลยครับ โอ้ อ๋อตอนปล่อยแล้วมันจะสะบัดหัวขึ้นมาเนาะมันก็จะหลุดไปเลย อ่าวิธีการเล่นก็มีเท่านี้เองนะครับนี่ มาเราเอาทีเล็กสองตัวข้างหลังอ่ะมายืนคู่กันหน่อยครับเสียดายเนาะเขาน่าจะทำขนาดไซส์เดียวกับทีเล็กไปเลย
ใช่แล้วก็ อยากมีเสียงด้วยนะ
เอออยากมีเสียง
นี่เห็นไหมว่าได้กดแล้วมีเสียงมันจะดูน่าสนุกกว่า
ดูเท่โอ้โหตัวนี้เล็กใหญ่เลย
อ่ามันดูมีอะไรแบบ แบบมี ให้เด็กๆอ่ะอ่าให้เด็กๆเขาเล่นแบบสนุกมีเสียงอะครับ
ลูกเล่นอะไรเยอะกว่าว่ามา อ่า
เนี่ยจากป๊าดูข้อมูลมานะความยาวของเขานะจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเมตรกว่าเลยแล้วก็ความสูงนะอยู่ สี่ถึงห้า เมตรซึ่งใกล้เคียงกับทีเล็กนะ แต่ทีเล็กน่าจะสูงกว่านิดนึงประมาณหกเมตร แล้วก็น้ำหนักของเขาอาจจะอยู่ประมาณสิบห้าตันแต่ถ้าทีเล็กอาจจะอยู่ที่ยี่สิบตัน อาจจะดูทีเล็กใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแบบถือว่าใกล้เคียงแล้วครับ เนี่ยแต่พอมาเป็นโมเดลนะคือแบบ
ห่างเลย
<coughs> อย่างกับเนี่ยแม่ลูกอย่างเงี้ยนะครับ ต่างกันเยอะอยู่นะอีกตัวหนึ่งมา นี่ เห็นไหม อ่า โอเคเดี๋ยวเรานี่ดูใต้ขาหน่อยมาเดี๋ยวเราเอาเจ้า Carcharodontosaurus ไปสแกนเข้าแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย
มาเดี๋ยวเรามาเข้าแอปพลิเคชันสแกนกันเลยครับ
นี่มาแล้ว
นี่พอเปิดหน้าปกตัวนี้ที่ไรป๊าชอบนะ ดูแล้วแบบเท่มากเลย อะไรครับ อ่าสแกนเลย ตรงๆนี่ตรงๆ
โอเช่ขอโทษ
<laughs> ปอเช่ไต่ไปไต่มา โอ้ยมาแล้วมาแล้ว รอโหลดก่อนครับ โอ้นี่อยู่ในคุกเลยโอ้ยนี่ตัวเขาเหมือนกับโมเดลมากเลยอ่ะ
แต่ดู เหมือนอ่ะ
อ่า แต่ดูอย่างนี้เขาก็ดูเหมือนไม่ค่อยใหญ่นะแต่ในในข้อมูลเขาบอกว่ามันแบบ
ใช่ ใหญ่
ใกล้เคียงกับทีเล็กเลยอ่าไหนดูไอ้นี่หน่อยครับลูกตาสามร้อยหกสิบองศาครับ อ่าหมุนค่อยๆหมุนนะขอดูแบบรอบๆหน่อยครับ เนี่ยสีเขาทำแบบเหมือนแบบโมเดลเปียบเลย ลวดลายอะไรเนี่ยเหมือนกันเลย อ่ากดคำรามหน่อยครับ เพราะแต่เสียงก็ไม่ค่อยใหญ่นะ
อืม
ไหนกดอีกทีนึงหน่อยครับ โอ้แต่เสียงเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
ใช่
อ่าแล้วเขามีอะไรให้เล่นอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอวิดีโอก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ใช่
โอ้มีน้อยมากเลยครับ มีเท่านี้เนาะ
อืม
อ่าโอเคครับ อ่าวันนี้เราก็ได้รีวิวไดโนเสาร์เจ้า Carcharodontosaurus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
และอย่าลืมติดตามว่าเราจะมีเอาไดโนเสาร์ตัวไหนมาให้ได้ดูรีวิวกันอีกนะครับ
ค่ะ
อ่ายังไงคลิปนี้ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบี
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบี เอ็ม and Porsche นะคะ
เอ็ม and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย